มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวซึ้งหนักความรักของแม่แสนยิ่งใหญ่ เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา ลูเซียนา เลเบโล สาวชาวบราซิลนะคะ วัย 31 ปี โพสต์คลิปนี้บน Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะ เผยให้เห็นช่วงเวลาที่เธอกำลังโกนผมของเธอออกนะคะ เนื่องจากเธอเป็นมะเร็ง และต้องทำคีโมบำบัดค่ะ ซึ่งวันนั้นครอบครัวของเธอก็ผลัดกันโกนผมให้เธอทีละคน จนกระทั่งแม่ของเธอมาโกนผมให้นะคะ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามปกติในตอนแรก แต่แล้วจู่ๆค่ะ ก็ต้องทำให้เธอถึงกับอึ้งอย่างหนักนะคะ เมื่อแม่ของเธอเซอร์ไพรส์ด้วยการโกนผมของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นนะคะ น้ำตาของเธอก็ไหลออกมาทันที ขณะที่สายตาที่มองดูแม่เธอโกนผมตัวเองนั้น เพื่อเป็นเพื่อนเธอ อย่างไม่เสียดายเลยค่ะ และแน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้ได้ถูกแชร์ไปทั่วโลก และปฏิเสธไม่ได้ว่ามันทำให้หลายคนน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจอย่างมากจริงๆค่ะ ความรักของแม่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูเซียน่านะคะ ขอให้เธออาการดีขึ้นไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ